Rock paper Scissors ร้านกาแฟและร้านหนังสือกลางซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า จากอดีตนักเขียนคอลัมน์นำเข้านิตยสารอิสระจากทุกมุมโลก สวนกระแสการปิดตัวลงของสื่อสิ่งพิมพ์
สวัสดีค่ะโบตั๋นเช็คอินวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Rock Paper Scissors ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้าทับหนึ่ง นะคะ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟและร้านรวมนิตยสารอิสระจากหลากหลายเมืองทั่วโลกค่ะ เป็นร้านของคุณย้วยอดีตนักเขียนคอลัมน์ที่ลาออกจากงานประจำแล้วมาเปิดร้านหนังสือให้กับคนที่รักหนังสือนะคะ สวนกระแสกับการปิดตัวลงของสื่อสิ่งพิมพ์ในไทยเป็นอย่างมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ร้านเล็กๆ ใต้อพาร์ตเมนต์ในซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้าทับหนึ่ง เปิดมาได้ครึ่งปี หลังจากที่ย้วยนภศร อดีตนักเขียนคอลัมน์จากนิตยสารชื่อดังหลายหัว ลาออกจากงานประจำมาเปิดร้านนิตยสารอิสระ นำเข้าจากหลากหลายเมืองในโลก ที่ชื่อว่า Rock paper Scissors สวนทางกับการทยอยปิดตัวลงของนิตยสารและสื่อสิ่งพิมพ์เจ้าใหญ่ๆในเมืองไทยเนื่องจากคนมักจะหันไปอ่านคอลัมน์และหนังสือในออนไลน์ แต่ทันทีที่ก้าวเข้ามาในร้านเล็กๆเงียบๆ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณย้วยถึงได้เปิดร้านนี้ และมีลูกค้าเข้ามาต่อเนื่อง เมื่อลูกค้าเข้ามาคุณย้วยจะต้อนรับและแนะนำหนังสือแต่ละเล่ม เล่าเรื่องราวในหนังสือได้น่าสนใจ เหมือนกับได้ฟังเรื่องเล่าสนุกๆผ่านคุณย้วยเพลินๆ และทำให้คนฟังอยากจะอ่านหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาทันที แม้จะไม่เคยสนใจในเรื่องราวนั้นมาก่อนก็ตาม นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆก้าวเข้าไปแล้วก็ติดใจ ที่สำคัญนิตยสารและหนังสือเหล่านี้ หากซื้อออนไลน์เพียงเล่มเดียว ก็จะได้ราคาแพงกว่าซื้อที่นี่ เนื่องจากค่าขนส่งของร้านซื้อในปริมาณมากจึงได้ราคาถูกกว่าซื้อเพียงเล่มเดียว ทำให้ร้านเล็กๆนี้มีลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่ แวะเวียนมาสม่ำเสมอ ที่นี่ยังมีของใช้ที่ทำให้การอ่านรื่นรมขึ้น ทั้งโคมไฟดีไซน์สวยจากอิตาลี แว่นตากันแดดดีไซน์คลาสสิกสีสวย ให้เลือกติดไม้ติดมือกลับไปด้วย และยังมีบาร์กาแฟจากเฟิร์มเฟื่องฟู ดริปกาแฟที่ส่งตรงมาจากโรงคั่ว Hand and Heart Coffee Roaster สามารถสั่งกาแฟนั่งอ่านหนังสือเพลินๆในร้านได้เลยค่ะ
ย้อยซื้อหนังสือกับอ่านนิตยสารเนี่ยอ่านเพื่อการทำงานอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะได้ไอเดียของการเล่าเรื่องต่างๆ จาก magazine ที่เราที่เราอ่าน แล้วก็จริงๆขายออนไลน์มาก่อน แต่ว่าเราก็ทำไปควบคู่กับงานประจำเราใช่ไหมคะ แล้วก็ มันสนุกมากที่เราตื่นเช้ามาดิว ขอซื้อหนังสือตอบลูกค้าดิวขอซื้อหนังสือกับคนทำหนังสืออะไรเงี้ยพี่ย้อยอ่ะเห็นมันสวนทางย้อยเห็นการเกิดขึ้นของ magazine อินดี้ที่มีวิธีการเล่าแปลกๆย้อยเล่าเหมือนเดิมแล้วย้อยก็ชอบเล่าทุกครั้ง repeat ได้ทั้งวันเลยย้อยจะเล่าว่าที่แต่ละเล่มมันมาจากไหน แล้วก็ concept เขาคืออะไรความสนุกอยู่ตรงไหนแล้วพอเราได้เล่าอย่างตั้งใจอ่ะเราจะเห็นแววตาลูกค้าที่เป็นตาเป็นประกายอยากรู้ต่ออ่ะพี่เล่าอีกสิ
ใครที่กำลังจะมองหานิตยสารอ่านเพลินๆ เรื่องราวสนุกๆ นะคะ ก็สามารถมาได้ที่ Rock paper Scissors ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้าทับหนึ่ง ค่ะ ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ รู้ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับโบตั๋นเช็คอิน สวัสดีค่ะ
อ่า